สวัสดีค่ะ พบกับ Jingle Bell in Canada นะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ มาเปิดกล่องเครื่องสำอางกันนะคะ จาก Sephora นะคะ มา unbox นะคะว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องพร้อมกันเลยนะคะ ส่งเร็วมากเลยนะคะ สั่งไปไม่กี่วันก็ ถึงแล้วอะประมาณ3วัน คิดว่านะ3วัน ในกล่องก็จะมีนะคะแท้ๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแต่ละชิ้นมันคืออะไรนะคะ ก็จะมีของบางชิ้นนะคะที่ หัวขาด <laughs> เดี๋ยวขยับเก้าอี้นิดนึง ก็จะมีของบางชิ้นนะคะที่น้องเขาได้ฝากซื้อด้วย ไปดูชิ้นแรกกันเลยนะคะ มันคืออะไร นี่นะคะ ของน่าจะเป็นที่เขียนคิ้วนะคะ แกะดูเป็นยังไง นี่นะคะเป็น ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ของ Anastasia นะคะ ก็จะเป็นมีสองด้านนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ ใช้ง่ายนะคะ เขียนออกมา คิ้วคมเฉียบสวยนะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะแท่งนี้ก็จะประมาณ ในนี้ไม่ได้บอกราคา ประมาณ30เหรียญนะคะ จำราคาได้เพราะซื้อบ่อยนะคะ ยี่ห้อนี้ใช้ดีนะ ไปหาซื้อใช้กันนะคะเนี่ย Anastasia นะคะ เขาก็จะมีแปรงกับปัดให้ด้วยอะไม่ต้องไปซื้อแปรง ปัดเลยนะจ๊ะ สวยชอบนะคะ Dark Brown นะคะ น้ำตาลเข้มนะคะ อ๋อจะเป็น Lipgloss นะคะ ของ Laneige นะคะ ยี่ห้อเนี่ยที่บอกไปใช้ดีนะคะ กลิ่นก็จะเป็นเกรปฟรุตนะคะ อุ้ย หอมนะคะ เนื้อครีมก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ประมาณ 20 เหรียญนะคะ 20 เหรียญ เหมือนแดดแสงมันส่องเข้า แล้วก็อะไรเอ่ย ชิ้นต่อไป จะเป็นครีมรองพื้นนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ ของ Laura นะคะ Laura Mercier นะคะ สีก็จะประมาณนี้ 2 in 2 นะคะ รู้สึกใช้แล้วมันแบบหน้ามันเนียนดี หน้ามันไม่เหนอะดีนะคะ ของตัวนี้นะคะ จะเอาไปดม <laughs> ไม่ใช่น้ำหอมนะคะ อันนี้ใช้ดีอยู่ อันนี้ก็จะเป็นตัวรองพื้นนะคะ ราคาประมาณ60ถ้วนนะคะ อันนี้ 60 บาทถ้วน เอ้ยไม่ใช่ 60 บาท 60 เหรียญนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแป้งพัฟนะคะ Foundationpowder เป็นผู้หญิงนะคะ ต้องผู้หญิงก็คู่กับความสวยนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะ หน้าไม่เหนอะดีอะค่ะ สีที่จริงเบลใช้สีที่ 10 นะคะ 4W1 นะคะ Smooth Finish Foundationpowder 63 เหรียญนะคะ ตัวนี้กล่องนี้นะคะ ตัวนี้น้องเขาฝากซื้อนะคะ น้องแซมนะคะ ฝากซื้อ ก็จะเป็น palette ของอะไรอะ Hudabeauty นะ Hudabeauty นะคะ สีสวยสวยนะ แต่แกะไม่ได้นะคะ ของน้อง <laughs> น่าจะเป็นโฟมล้างหน้านะคะ ของ Fenty นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งพับเหมือนกันนะคะ ของ Fenty นะคะ อันนี้ไม่แกะนะคะ ของน้อง <laughs> ให้ดูกล่องข้างเฉยๆนะ ดูกล่องเฉยๆ แล้วก็อันนี้ของน่าจะเป็นของ Jingle Bell นะคะ จะเป็นแป้งฝุ่นนะคะ ในวันที่เบาๆ สบายๆนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ นี่ของ Fenty เหมือนกันนะคะ Fenty อันนี้จะใช้เฉดของ Banana นะคะ ฟึบฟึบฟึบก็จะเป็น เนื้อมันละเอียดดีนะคะ นี่ก็จะเป็นของ Fenty เหมือนกันนะคะ อันนี้ของน้องฝากซื้อนะคะ น่าจะเป็น ครีมบำรุงผิวนะคะ ครีมบำรุงผิวหน้าเหมือนกันของ Ordinary นะคะ ใช้ของแพงนะ ใช้ไม่ถูกกับใบหน้านะ ใช้แล้วแบบแพ้นะ ไปลองหาใช้ที่แบบเป็นสกินแคร์ของแบบ อะไรอะที่แบบไม่มีน้ำหอมเยอะนะคะ ไม่มีส่วนผสมของพวกแอลกอฮอล์เยอะนะคะ ของ Ordinary นี่ตอบโจทย์นะคะ ราคาถูกด้วยนะคะ ตอนมาใหม่ๆนะ น่าจะแพ้น้ำนะ แล้วก็เป็นสิวอ่ะ หาใช้ตัวไหนก็ใช้ไม่ถูกนะคะ ได้มาเจอกับตัวนี้เอาอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Natural Moisturizing นะคะ ใช้กลางวันนะคะ มันจะช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ ที่ใบหน้าของเรานะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Serum นะคะ ใช้กลางคืนนะคะ Buffet ตัวนี้ใช้ดีมากเลย หน้าเด้งนะคะ หน้าเด้ง ซื้อมาตุนไว้นะ ตัวนี้นะคะ จะเป็น เดี๋ยวเทสให้ดูนะ นี่นะคะ เนื้อแบบ ทาแล้วแห้งเลยนะ ไม่ถึงกับแห้งมาก ทำให้ผิวเราแบบชุ่มชื้น ชุ่มชื้นนะคะ ใช้กลางคืนนะคะ อ๋อ รู้สึกแตกต่างกันมากเลย กับอันที่ทากับไม่ทาค่ะ เหมือนกันไหม อันนี้จะดูแห้งๆข้างนี้ ข้างนี้จะดูชุ่มชื้นมากเลย ไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะ เพราะมันไม่มีแอลกอฮอล์ หรือแบบน้ำหอมมาผสมนะคะ ขวดละ28 ดอลลาร์นะคะ แล้วเขาก็จะมีไซส์แบบไซส์เล็กกว่านี้อีกประมาณ 5L นะคะ ตัวเนี้ย ชอบมากนะคะ ใช้ของแพงไม่ถูกนะคะ ใช้ของถูกนี่แหละเหมาะกับเราแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Toner เช็ดหน้านะคะ หลังล้างหน้านะคะ แล้วก็จะมาเช็ดนะคะ เป็นคนที่ชอบใช้ Toner นะ เวลาล้างหน้าปุ๊บอย่างเงี้ยต้องมาเช็ดเช็ดเช็ดออกรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยจะสะอาดนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้รู้สึกขาดอะไรไป นี่นะคะตัวเนี้ย Toner นะคะ เขาก็จะมีตัวนี้มาให้ มีจุกมันนะคะ ปุ๊บเทใช้สะดวกนะ คล้ายๆแอลกอฮอล์เลยนะ <laughs> ไม่แสบนะ เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยอะ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะคะ Toner นะคะเหมาะสำหรับคนที่แบบ มีปัญหาเรื่องสิวอะค่ะเนาะ สิวริ้วรอยนะคะ ช่วยได้นะคะ ของแบรนด์นี้น่าจะเป็นของแคนาดานะ ผลิตที่แคนาดานะคะ นี่มี น่าจะเป็นฟรีตัว test นะคะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เราไม่ได้เอาอันนี้นี่ เอามาให้เราผิดนะเราไม่ได้ สั่งอันนี้ตัว test น่ะ ตัว test เราเอาน้ำหอมนะคะคุณทำไมใส่มาผิดอย่างเงี้ย เนี่ย โชว์ให้ดูเลยนะว่าตัว test ฟรีอ่ะเราเอามาสคาร่าแล้วก็น้ำหอมนะ แต่ดูสิ ได้อันนี้มา <laughs> แล้วก็อันนี้ งงนะคะ งง แปลกดีเนาะ จะเอามาทำไมเนี่ย งงใจเลยเนี่ย มาเพื่อ <laughs> ทิ้งนะคะ โอเค ก็ขอจบการ รีวิวเปิดกล่องนะคะ เครื่องสำอางนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บาย เดี๋ยวไป test กันนะคะ test test test